สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อตะวันนะครับ วันนี้ผมมารีวิว มาแฮร์รี่พอตเตอร์กับโมเดลแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วนะคะว่าฟินแค่ไหน สายแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดเลยนะคะ น้องนะโมเดลอะเหมือนจริงมากๆ วัสดุนะคุณภาพแบบสุดยอดเลยค่ะ เหมาะกับการเป็นซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ รับรองว่าคนรับอะต้องประทับใจแน่ๆ ดูน้องตะวันจะเสกคาถาแล้วจ้า
เพื่อนๆที่ เป็นสายแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็ห้ามพลาดกันนะครับ และในร้านครับ มีของเล่นอีกมากมาย ไปซื้อกันเลยนะครับ
แล้วตอนนี้นะคะทาง Kido Pacific เขาก็จัดมหกรรมลดราคาสินค้าลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า ไปตำกันนะคะ ห้ามพลาด